สวัสดีครับ พามาดูตัวอย่าง ต้นที่ดอกบานช่วงฝนตกนะครับ อันนี้เห็นได้ว่าลูกเนี่ยนะครับ จะบูดเบี้ยวนะครับ ลูกจะบูดเบี้ยว เกือบทั้งต้นนะครับ ลูกจะบูดเบี้ยวนะครับ นี่เกรด AB นี่ต้นนี้นี่ มีไม่ถึง10ลูกนะครับ มีไม่ถึง10ลูก ลูกจะบูดเบี้ยวนะครับ ออกดอกเยอะมากนะครับร่วงแทบหมดนะครับ ติดอยู่ประมาณ30ลูกนะครับ30ลูก ต้นก็โตมากนะครับ นี่ลูกนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ไม่ค่อยสวย คล้ายๆหัวลิงนะครับ อันนี้เพิ่งโยงนะครับเพิ่งโยงไป แต่ว่าหนามโตๆนะครับ นี่คือข้อเสียนะครับฝนตกเยอะทำให้หนามโตเร็วกว่าลูกนะครับ ไม่ balance นะครับ ไม่ balance กันเวลาเขาขยายพูนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ติดถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ที่เหลือก็ค่อยปรับปรุงกันปีหน้านะครับ ปีนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ตัวอย่างเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ เลี่ยงไม่ได้นะครับฝนตกดอกบานเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ ลุ้นให้ติดลูกอย่างเดียวนะครับ โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ